สวัสดีครับ มื้อนี้เจ ริมชีครับ
หาสายกระไดไว้
นำเสนอ กับเขาครับนี่
เจ้าเสียงเด็ก
ลวกจิ้มปลาโดครับ เอาละ โอ้โหนี่พี่น้องเบิ้งครับ ไปครับไปครับ เอามาขึ้นไหมครับ มีไข่เน่าน้ำครับไข่เน่า เอาโชว์ไข่เน่าครับ โอ้เน่าไปดีต้น
แพ้ไปเอาวิน
ไข่เน่าครับไข่เน่าพี่น้อง เป็นโตเป็นโตเลยครับไข่เน่า ไข่ห้างๆ ไข่ล่างๆครับ จัดเป็นโตเลยครับ
สองโค้งเท่านั้นว่าไกลดอก
สายโหด
สองโค้งเท่านั้นว่าไกลดอก
ไปไหมครับ
โค้งละ100 โล
เหลือครับ
บ่ละ